สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาดูความรักค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ราศีกรกฎพิจิกมีนค่ะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมเนาะมาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้อง Happy Birthday ให้กับคนราศีมีนก่อนเนาะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็สมหวังในเรื่องความรักกันทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตาม โสดอยู่ก็ขอให้เจอคนที่ใช่เนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ขอให้ได้พัฒนาสมหวังลงเอยเนาะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้รักกันหวานฉ่ำนะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะเพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณเป็นคนราศีธาตุน้ำหรือเปล่าเช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูได้เลยค่ะเปิ้ลระบุวันเกิดของราศีกรกฎพิจิกมีนเอาไว้ให้ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณคุณดูได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดที่คุณดูปรากฏว่าราศีมันไม่ตรงกับที่คุณทราบมาแปลว่าที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยเนาะลองเปิดใจดูแบบสากลตามช่องของเปิ้ลดูก่อนค่ะว่ามันตรงมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยตรงอยากจะลองดูแบบไทยก็สามารถทำได้เนื่องจากคลิปแบบนี้ทำให้คนหมู่มากเนาะพลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ได้ดูเป็นแนวทาง guideline เท่านั้นก็พอดูเป็น entertainment เนาะถ้าอยากจะแบบเป๊ะๆเนี่ยจำเป็นต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะแกอีกแบบนึงถ้าคุณรู้เวลาเกิดเนี่ยแนะนำให้หาลัคนานะคะช่องเปิ้ลจะเน้นวันเกิดกับลัคนา2อย่าง ส่วนการดูอย่างอื่นเนาะแบบดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรแบบเนี้ยก็สามารถทำได้ถ้าเกิดคุณอยากจะลองดูก็ได้เช่นกันเพราะว่าคลิปแบบนี้เนี่ยเป็นคลิปที่แบบพลังงานรวมๆอยู่แล้วนะคะไพ่ข้างหน้าที่เราจะใช้เหมือนเดิมค่ะ Character Emotion Cards มาดูอารมณ์ความรู้สึกเนาะ Love Story Oracle ดู คำแนะนำความรักนะแล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็ไพ่คู่บุญเรามาเริ่มกันเลยไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนบ้างในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมความรักของคนราศีธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้างทุกสถานะเนาะดู energy รวมๆก่อน เป็นยังไงบ้างเอ่ยคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนิมิตฝันอุ๊ยเข้ากับคนราศีธาตุน้ำมากๆเลยอะช่วงนี้อาจจะฝันถึงใครบางคนไม่แน่คุณอาจจะเจอคนในฝันก็ได้นะแบบเฮ้ยฝันถึงคนคนนี้ใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยอยู่ๆอาจจะเจอคนในฝันก็เป็นไปได้หรือเราอาจจะมีจินตนาการเนาะคนธาตุน้ำเป็นคนที่แบบเป็นคนฟุ้งอะเป็นคนแบบว่า มีจินตนาการอะไรค่อนข้างเยอะเราอาจจะเหมือนคิดถึงคนที่เราชอบก็ได้อะไรแบบนี้เนาะหรือถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าเราไปแอบชอบใครแล้วมันห่างๆกันเนาะเราก็อาจจะไปคุยกับเขาในฝันก็เป็นไปได้เหมือนกันอะเดี๋ยวใบนี้เราดูนะคะว่ามันจะไปลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเปิ้ลขอเริ่มต้นที่ Character Emotion Cards ก่อนค่ะ มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนาะในจังหวะช่วงเวลาครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม ลักษณะอารมณ์ความรู้สึกของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันไม่ตรงกับคุณมันก็จะตรงกับคนที่เป็นคู่กรณีคุณแฟนคุณหรือคนที่คุณต้องเจอเยอะๆในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ได้เช่นกันอะ มาดูกันค่ะพลังงาน อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะในช่วง 15 วันนี้นะ 1-15 มีนาคมจะเป็นยังไงบ้าง คนธาตุน้ำมาค่ะ บ้างานตายละสายชิลเอ๊ะดูขัดแย้งกันเนอะบ้างานสายชิลโกรธง่ายหายเร็ว ขี้แยนี่เป็นลักษณะของคนธาตุน้ำอยู่แล้วนะ แล้วก็ฐานะดีค่ะ ชอบออกกำลังกายอะจังหวะเวลานี้เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดอะดูมีแนวโน้มว่าอาจจะยังโสดต่อไปอยู่นะ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าที่การงานแล้วก็มีการกลับมาโฟกัสที่ตัวเองเนาะหน้าที่การงานกับการเงินเห็นปะแล้วก็อาจจะไปสนใจในเรื่องของการออกกำลังกายดูแลตัวเองอะไรแบบเนี้ยที่ผ่านมาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจมา รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราไม่รีบละ ถ้าเกิดว่ามีแล้วไม่ดีอะเรามีอย่างอื่นให้เราทำเนอะโฟกัสตัวเองก่อนอะไรแบบเนี้ยก็ดีเหมือนกัน หรือใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือมีคู่เนาะเปิ้ลคิดว่าจังหวะเวลานี้คุณก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนเขาเรียกอะไรอะไม่ค่อยเจอบ่อย ไม่ค่อยแบบอยากจะไปยุ่งอะไรในเรื่องความรักมาก อาจจะไปโฟกัสในเรื่องอื่นที่เรา happy มากกว่า อย่างเช่นการไปทำงานดีกว่า หาเงินดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ไปออกกำลังกายดูแลตัวเอง อะไรแบบนี้ก็ได้ดูมีความแบบ ไม่ค่อยอยากจะไปปะทะกับใครเยอะ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นนิสัยของคนธาตุน้ำเนาะเพราะว่าเราอาจจะเป็นคนอ่อนไหวแบบเสียใจง่าย ถ้าเกิดไปเจอใครที่รู้สึกว่าทำให้เราเสียใจเราก็เหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะยุ่งประมาณนี้ก็ได้อาจจะใช้แบบวิธีฝันหวานเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่อยากแบบมีความรักความสัมพันธ์ที่มันแย่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราดูค่ะว่า Character Emotion มันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเนาะมาเริ่มกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะ คนโสดก่อน คนโสดเนี่ยจะโสดสนิทเลยก็ได้ หรือโสดแบบกิ๊กกิ๊กกักกักมีคนคุยก็ได้เช่นกัน มาดูกันว่า energy ธาตุน้ำเนาะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้าง 15 วันนี้จะได้เจอใครอะไรยังไงไหม เจอคนในฝันหรือเปล่า ดูซิ เห็นแต่บ้างานเนาะเมื่อกี้ Empress ว้าว ดูแลตัวเองจริงๆ Page of Swords ค่ะ เด็กถือดาบ Lovers ว้าว หนึ่งเหรียญ อุ๊ย energy ดีมากเลยอะ Hangman โถกำลังเพิ่งพูดว่าดีนะ Two of Wands อะ อยู่ไกลกันจริงๆด้วย ต้องบอกแบบนี้ ถ้าเกิดคุณ โสดอยู่ คุณอาจจะยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักจริงๆค่ะ คุณจะมาโฟกัสที่ตัวเองเนาะ Empress หมายถึงคนที่รักตัวเองเป็น ดูแลตัวเองเป็น แล้วก็มีความสุขกับตัวเองด้วยเช่นกันบางคนก็อาจจะเหมือนแบบผ่านความผิดหวังเสียใจอะไรมา ยังไม่ได้อยู่ในจังหวะที่ move on แต่ก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราแบบ ยังไม่ไปโฟกัสเรื่องความรักละกัน แล้วก็จะใช้ชีวิตของเราไป ถ้าเกิดความสัมพันธ์มันจบไปแล้วมันยังมีความหลอนอยู่นะเปิ้ลบอกแบบนี้ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าใครเข้ามาคุณจะมีความหวาดระแวง คุณมีเสน่ห์มันจะมีคนเข้ามาค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้คุณอาจจะดูแลตัวเองให้สวยหล่อ แล้วก็ดูดี เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะมีคุณเข้ามาแน่นอน มี lovers ขึ้นมาเนาะ แต่ว่าคุณจะไม่รีบ เพราะว่า 1 เหรียญขึ้นมาแปลว่าคุณจะเริ่มอย่างช้าๆ เนื่องจาก 1 หลอนเรื่องเก่าๆ แล้วก็มีความระแวง ค่อนข้างมาก คุณจะมีสเปซอะคุณจะมีระยะกับคนที่เข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นต้องบอกค่ะว่าคนโสดคุณอาจจะยังโสดต่อไปนะ แต่มันเป็นการโสดที่ไม่ใช่ไม่มีใครมาจีบ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาคุย มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะเปิดใจให้คนคนนั้นเข้ามาหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าเหมือนเราจะมีกำแพงพอสมควร บางทีเราอาจจะมีความฝันของเราเนาะว่าชายในฝันหญิงในฝันของเรามันต้องประมาณไหน หรือว่ามันอาจจะมีภาพจำอะไอ้นิมิตฝันเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพจำสมัยก่อนที่คุณเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาแล้วเรากลัวก็ได้ เพราะฉะนั้นช้าๆได้ค่ะ ไม่ต้องรีบเลยเนาะ เพราะว่าเปิ้ลมองว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคุณจะมีกำแพงค่อนข้างสูง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อมและคุณลดกำแพงลงไปได้ หรือคนที่เข้ามามันดีมากพอที่คุณจะแบบยอมทลายกำแพงคุณอะเมื่อนั้นแหละคุณก็จะมีความรักความสัมพันธ์ ส่วนใครที่รอคอยคนเก่าเนาะถ้าเกิดแบบบางคน move on ไปแล้วก็จะตามที่เปิ้ลบอก แต่ถ้าเกิดใครยังรอคอยคนเก่า ถามว่ามันมีโอกาสวนเวียนไหมก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสวนเวียนค่ะ ถ้าเกิดห่างๆกันไปหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันเนื่องจากรักทางไกลใดๆ มันจะเป็นการแชทคุยผ่านทางออนไลน์เนาะ อาจจะยังไม่ได้เจอตัว แต่ว่ามันยังไม่ได้จบ ใครที่รอคอยคนเก่าก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังไม่จบ มันเหมือนกับว่ามันก็ยังมีโอกาสที่ได้พูดคุยกัน แต่ว่ามันอาจจะติดขัดเนื่องจากว่าภาระเรื่องงาน ระยะทางอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือมันมีปัญหาระหว่างเราสองคนที่ทำให้ความสัมพันธ์มันยังดูนิ่งๆแต่จากพลังงานนะก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้จบซะทีเดียว มันยังมีการวนมาคุยกันอยู่นะ แต่ว่าถามว่าพัฒนาไหม มันก็ไม่พัฒนาเหมือนกัน แต่ว่าไม่ขาด ถ้าเกิดใครรอคนเก่าเนอะ energy ก็จะประมาณนี้อยู่นะคะ ต่อมาเรามาดู Love Story Oracle ให้กับคนโสด คือเอาเป็นว่าคนโสดเนี่ย แล้วแต่คุณเลือกเลย ถ้าโสดแบบมีคู่กรณีนะ ถ้าคุณรอเขาก็จะยังไม่ไปไหน ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะให้โอกาสไหม แต่ถ้าคุณไม่เอาแล้ว คุณรู้สึกว่ามัน toxic หรือมันเสียเวลา คุณก็ปล่อยเขาไปเลยค่ะ แล้วคุณเดินหน้า มันก็จะมีคนอื่นเข้ามาสนใจคุณอยู่ดีนะ Love Story Oracle 1ใบคนโสดธาตุน้ำค่ะ หล่นออกมาเยอะเกินไป เอาใหม่ โสดธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน Self worth เห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมารักตัวเองมากพอ energy มีความคล้ายกับชาวธาตุดินที่เปิ้ลเพิ่งทำไปเลยเนาะว่าจังหวะเวลานี้เหมือนทุกคนจะลุกขึ้นมารักตัวเอง ดูแลตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้คุณค่าในตัวเอง เราจะไม่ยอมให้ใครมาด้อยค่าเราถูกปะเมื่อนั้นคนที่เข้ามาหาคุณก็จะเป็นคนที่มี energy แบบที่ให้เกียรติคุณอะที่เห็นคุณค่าในตัวคุณเหมือนกัน เมื่อไหร่เรารักตัวเอง เมื่อนั้นคนที่รักเราเท่าๆกับเราก็จะเข้ามาเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ในการรักตัวเองให้เป็นก่อนเนาะ แล้วเราจะเจอรักที่ดีเปิ้ลก็พูดทุกครั้งนะ อ่ะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์งงๆมาดูกันค่ะว่า15วันนี้จะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไหมหรือว่ามันจะออกรูปแบบยังไงบ้างเนี่ยมาดูหน่อยค่ะคนธาตุน้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะกรกฎพิจิกมีนมา อาพาตี้10ถ้วย1เหรียญ Hangman ว้าว Hangman เหมือนกันเลยเนาะ Empress The Lovers ความสัมพันธ์นี้ทำไมไม่รู้ทำไมเปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วถ้าเกิดคุณมาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนคนนี้ตัวคุณเองมีคู่หรือเปล่าคะหรือว่าเขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านี้นะคือมันจะนิ่งๆแบบนี้เพราะมันมี1เหรียญแล้วก็มีแฮงแมนความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ในสถานะเนี้ยมันคิดว่ามันก็อยู่มายาวนานพอสมควรคือระยะเวลาหนึ่งเลยแต่ด้วยความรักที่คุณมีเนาะมันก็อาจจะทำให้คุณยังอยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นไปได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองมากพอคุณอาจจะกล้าเดินออกมาแต่ตอนเนี้ยมันไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะที่เขามีคู่มีแฟนแล้วเขาอาจจะขายฝันคุณก็ได้ว่าจะไปเลิกกับอีกคนนึงใดๆก็ตามมาเลยทำให้คุณนิมิตฝันอยู่ไงว่าเนี่ยแบบรอคอยเพราะเรารักเขาเนอะอะไรเงี้ยแต่15วันนี้ด้วย energy the lovers ขึ้นมาอะไรแบบนี้ด้วยเปิ้ลก็คิดว่าเฮ้ยมันก็รอจนมันชาชินรอแบบเหมือนเขาอาจจะแบบบอกคุณมาหลายครั้งแล้วแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้ว15วันนี้มันจะไม่มีการเลิกไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะใดๆถ้าคุณยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่า2คนคืออาจจะเป็น3คน4คนแล้วแต่เนาะยังอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งก็ เป็นกำลังใจให้ละกันถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าตัวเองมีคุณค่าเหมือนทุกครั้งที่เปิ้ลพูดอะแล้วเราไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่คน2คนเนาะเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันไม่ดีเราต้องการจะออกมาก็ภาวนาให้คุณเข้มแข็งพอและให้คุณหลุดจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีแบบนี้ออกมาให้ได้เนาะอะ Love Story Oracle 1ใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มา แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีคู่มีแฟนแบบไม่มีฝ่ายใดมีคู่มีแฟนอะเปิ้ลก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องใช้เวลาอดทน เพราะว่าคุณหรือเขาอาจจะยังเลือกอยู่นึกออกปะเพราะยังไงมันก็มีหลายคนในความสัมพันธ์ถ้าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่อยู่แล้วก็แปลว่าเขาก็อาจจะมี choice คุณก็อาจจะมี choice อะไรเงี้ยมันยังไม่เลือกแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน Spark มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น passion ซะมากกว่าความรักเนาะมันเหมือนแบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีความลุ่มหลง มากกว่ามีไฟอ่ะมันมีไฟรักมากกว่าที่จะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วนะก็ คือมันก็คงจะพัฒนาไปในเชิงความรักความสัมพันธ์ไม่ได้นอกจากเป็นเรื่องของการ spark ทางกายอะไรแบบนี้เนาะก็ เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้ว่าเขาไม่มีคู่ไม่มีแฟนต่างคนต่างโสดก็อาจจะต้องมาดูปัญหาเนาะว่าทำไมเราถึงยังไม่ได้แบบพัฒนาความสัมพันธ์สักทีทำไมเขาถึงยังเลือกคนอื่นหรือว่ายังมี choice อื่นเพราะว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่คุณรู้อยู่แล้วก็ได้ค่ะว่าทำไมมันถึงพัฒนาไม่ได้เนาะแต่คุณอาจจะยังไม่พร้อม move ออกมาเท่านั้นเอง นะคะต่อมาคนมีคู่บ้าง คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะความรักจะเป็นยังไงบ้างธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนมีคู่ไหนมาดูหน่อย ความรักเป็นยังไงเอ่ย เด็กถือถ้วย6ดาบ Magician 5เหรียญ Justice Universe ความสัมพันธ์นี้มันไม่จบหรอก ความสัมพันธ์ของคุณนะถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์เดี๋ยวมันก็จะคืนดีกันใครทะเลาะเบาะแว้งกันไปเดี๋ยวมันก็จะมีการคืนดีแล้วก็วนกลับมาพูดคุยกันแต่ถามว่าปัญหามันยังอยู่ไหมก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นปัญหาที่คาราคาซังเนาะต้องค่อยๆแก้กันไปแต่เปิ้ลรู้ว่ามันจะไม่ขาดกันแล้วกันเนาะมันยังมี infinity อยู่เยอะแยะมากมายแปลว่าคุณสองคนก็ยังคง ไปต่อด้วยกัน justice ขึ้นมาค่ะมันหมายความว่าคุณก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้เนาะถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันยังมีความแบบรักกันอยู่บ้างใช้คำนี้ถึงจะมีปัญหาเดี๋ยวมันจะขอโทษคืนดีแล้วกลับมาเหมือนเดิมแต่ปัญหาเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขเนาะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่ามันจะสามารถแก้ปัญหาได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วก็แล้วกันส่วนใครที่รู้สึกว่าปัญหามันมาถึงทางตันแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะจำเป็นต้องพูดคุยกันเนาะ แล้วก็ หาทางออกร่วมกันมันมีทั้ง5เหรียญมีทั้ง justice ค่ะเปิ้ลก็คิดว่าถ้ายังรักกันมันจะไปต่อแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีการตกลง เลิกรากันเป็นไปได้แต่มันอาจจะอยู่ในช่วงของการเจรจาพูดคุยก่อนนะเพราะว่ามันยังวนเวียนอยู่เนาะเปิ้ลคิดว่ามันต้องทำความเข้าใจ และก็จบกันด้วยดีอะไรเงี้ยเปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณสองคนอยากจะแบบจบกันไม่ดีประมาณนี้แต่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทะเลาะกันตอนนี้ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะรักกันดีอยู่นะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินการงานค่ะที่เข้ามามีผลในการที่ทำให้คุณสองคนอ่ะเหมือนไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้แบบสนิทสนมหรือไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่มันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบ ก็รักกันแบบเข้าใจกันเนาะแล้วก็เอาเวลาไปโฟกัสที่งานที่เงินแล้วก็ไปเรื่อยๆประมาณนี้บางคนมีลูกมีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะมันก็จะมีภาระความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะเนาะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องลูกความรับผิดชอบต่างๆเพราะฉะนั้นการพูดคุยของเรามันก็อาจจะต้องอยู่ด้วยความเข้าใจเนาะเวลาคนที่เขาแบบคบกันมานานๆแต่งงานกันมาแล้วเนี่ยมันจะต้องอยู่กันด้วยความเข้าใจแต่มันยังมีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ห่วงอะไรเยอะคิดว่าคุณน่าจะมีความเหนื่อยในเรื่องงานกับเงิน จะมากกว่าก็เป็นกำลังใจให้ยังไงความรักก็ยังโอเคอยู่นะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่มีปัญหานะ Love Story Oracle 1ใบคนธาตุน้ำค่ะที่มีคู่นะสักใบหนึ่ง Romance มันคิดว่าเป็นสิ่งที่ขาด <laughs> อ่ะมันอาจจะเหมือนเราไปมุ่งมั่นหมกมุ่นกับปัญหาต่างๆเนาะในเรื่องการงานการเงินต่างๆทำให้มันไม่ค่อยได้แบบ คือมันอยู่ด้วยความเข้าใจมากกว่าความโรแมนต์ละกันแบบก็อยู่กันไปเป็นเพื่อนอยู่กันไปแบบ พูดคุยกันแต่มันมีคือเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความหวานแหววถึงแม้มันจะมีไพ่ถ้วยเป็นเด็กถือถ้วยนะแต่เปิ้ลกลับมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องลูกไหมหรือว่าอยากให้มีคำหวานหรือว่าแบบมีการ take care ดูแลเอาใจใส่กันมากกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยคือแฟนคุณอาจจะไม่มีเวลาให้คุณแล้วคุณน้อยใจหรือคุณไม่มีเวลาให้เขาแล้วเขาน้อยใจก็ได้เพราะฉะนั้นใบนี้มันเหมือนเป็นคำแนะนำมากกว่าเนาะว่าโอเคถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามแต่พอเรามีแฟนแล้วเราก็ละเลยไม่ได้เนาะเราก็จำเป็นจะต้องเขาเรียกนะสมดุลทุกๆมิติเนาะเราก็ต้องทำความสัมพันธ์ด้วยให้ความสัมพันธ์มันดีด้วยครอบครัวดีด้วยการงานการเงินก็ต้องทำเนาะความรักความสัมพันธ์ก็ต้องทำถ้าเรามีแฟนเราคิดว่าเราจะมีแฟนแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบกับ อีกฝ่ายหนึ่งด้วยเนาะถ้าเกิดเราไม่พร้อมมาเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่เหมาะที่จะมีแฟนใช่ป่ะเราก็อาจจะต้องแบบ ยังไม่มีแฟนแล้วไปทำงานหาเงินอย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราอยู่ในสถานะของการมีคู่เนี่ยแปลว่า เราก็พาเขามาอยู่ร่วมหัวจมท้ายกับเราแล้วแปลว่าเราก็ต้องดูแล take care เอาใจใส่ห่วงใยความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคำแนะนำของเปิ้ลก็คืออาจจะต้องสร้างบรรยากาศ moment นิดนึงเนอะให้มันมีความ romance เพิ่มนิดนึงเพราะดูแล้ว ไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละน้อยใจแต่คนธาตุน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนขี้น้อยใจเนอะแบบ ช่วงนี้ห่างเหินจังเลยไม่ค่อยใส่ใจเอาใจใส่ถ้าเกิดเป็นที่เขาไม่เอาใจใส่คุณนะเปิ้ลคิดว่าคุณพูดได้นะมีไพ่ Magician ขึ้นมา พูดได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นพูดในเชิงประชดนะพูดด้วยเหตุด้วยผลเปิ้ลก็คิดว่าอุ๊ยเขาอาจจะไม่รู้ตัวนึกออกไหมแล้วเขาจะได้ปรับตัวแต่ถ้าเกิดเป็นเขาที่เขาเลยนะเป็นคุณอะที่ไม่มีเวลาให้เขาแล้วคุณก็มาฉุกคิดเนื่องจากว่ามาดูคลิปของเปิ้ลเนอะว่าก็แบ่งเวลานิดนึงไม่งั้นเขาอาจจะอยู่ในภาวะไม่ได้พูดแต่เขาอาจจะน้อยใจอยู่คุณอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปความรักของคนธาตุน้ำค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กดกระดิ่งติดตามกันไว้ใครอยากดูดวงแบบ50 บาทสมัคร member YouTube ได้นะคะเราก็จะมาดูดวงกันแบบถูกๆราคาสนุกๆเนาะหรือว่าอยากสนับสนุนช่องเปิ้ลก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้เช่นกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย